ไปกันต่อที่จังหวัดชัยภูมิครับกับการสุ่มตรวจสารเสพติดโรงงานน้ำตาลมิตรผลภูเขียวครับ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมินะครับลงพื้นที่โรงงานน้ำตาลมิตรผลภูเขียว สุ่มตรวจหาสารเสพติดคนขับรถอ้อย ห้าสิบหก ราย พบเป็นศูนย์ครับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิบูรณาการร่วมกับตำรวจครับและประชาสังคมขออภัยครับและประชาสัมพันธ์จังหวัด
ครับ
ลงพื้นที่สุ่มตรวจหาสารเสพติดพนักงานคนขับรถบรรทุกอ้อยที่โรงงานน้ำตาลมิตรผลภูเขียว มุ่งเป้าลดอุบัติเหตุช่วงฤดูหีบอ้อย ผลการตรวจเป็นศูนย์ครับไม่พบสารเสพติดแม้แต่รายเดียวสุ่มจากจากการสุ่มตรวจเนี่ยห้าสิบหกคนครับตอม
ครับก็ปลอดภัยนะทั้ง ห้าสิบหก ราย
ครับผม
โอกาสนี้ครับ ดรนารีรัตน์รอดเวียง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ได้มอบหมายให้นายสาโรธ อินโคกสูง นิติกรปฏิบัติการ และนางสาวระวิดา อาจจนนะลา นักวิชาการแรงงาน ประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ จากสถานีตำรวจภูธรภูเขียว และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชัยภูมิ เข้าดำเนินการตรวจคัดกรองสารเสพติดเชิงรุกนะครับ ณ บริษัทร่วมเกษตรกรอุตสาหกรรมจำกัดหรือว่าโรงงานน้ำตาลมิตรผลภูเขียว
ครับ
ตำบลโคกสะอาด อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับ โดยจังหวัดชัยภูมิก็มีการเน้นย้ำมาตรการป้องกันและสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน และมาตรการป้องกันยาเสพติด อย่างเข้มงวด เพื่อขอความร่วมมือผู้ประกอบการทุกแห่งให้มีการสุ่มตรวจสารเสพติดของพนักงานขับรถเป็นประจำ เพื่อความปลอดภัยทั้งตัวคนขับเอง และเพื่อนร่วมทางบนท้องถนน โดยเฉพาะในช่วงฤดูกาลของการขนอ้อยช่วงนี้ครับ เริ่มกันแล้ว
ครับ
ต้องปลอดภัยนะทั้งคนขับ แล้วก็บางที เพื่อนร่วมถนนนี่ไม่รู้เรื่อง แต่บางทีคนขับเนี่ยอาจจะมีการมึนงงหรือมึนเมากันมาเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุร้ายบนท้องถนนกันได้
ใช่ครับ
แต่มีการตรวจนี้ก็ถือว่าดี
ครับผม
ครับ ปลอดภัยทุกคน